สวัสดีค่ะ สวัสดีจากวิมานไม้ค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมบอนสี ตัวนี้ โอ้โดน ตัวอะไรเนี่ย นะจับกัน ตัวนี้นกจิก ปัญหาหนึ่งของการเอาบอนสีมาไว้หน้าบ้านก็คือนกเยอะมาก มันจิกใบบอนนะคะ จิกจริงๆนะคะ ไม่รู้มันจิกอะไร บินมาจิกเนี่ยอย่างนี้ก็นี่ เหมือนกับไก่จิกเลยค่ะ เวลามันจิกนะ จิกแบบ ไม่รู้มันเจอหนอนหรือว่าเจอแมลงเล็กๆนะคะ มันชอบมาจิก เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู ชิ้นผ่าเจ้ากรุงไกเซอร์ที่ผ่าไว้ตั้งแต่วันที่หกนะคะ เพราะมีหลายท่านเข้ามาดูคลิปวิดีโอเก่าๆ แล้วก็ถามว่า มันงอกกี่ตัวนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ มุมนี้เป็นชั้นสามนะคะ ชั้นสามของชั้นล่างสุดของชั้นที่วางบอนนะคะ ก็จะมีชิ้นผ่าในกล่องเป็นหัวเจ้ากรุงไกเซอร์ห้าสิบชิ้นนะคะ ผ่าเมื่อวันที่หกกันยา นับถึงวันนี้วันที่สามสิบกันยาก็ยี่สิบห้าวันค่ะ ยี่สิบห้าวันนะคะตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นแดงวัวผ่าวันถัดมาจากที่ผ่าหัวไกไกเซอร์นะคะ ผ่าวันที่เจ็ดกันยาหกสี่นะคะ ส่วนอีกกระถางหนึ่งจะเป็นนกกระทา ตัวนั้นมันขึ้นราก็เลยเอาไปเททิ้งใส่ คือไม่ได้เททิ้ง เอาไปเทใส่แปลงดินไปนะคะ กะว่ามัน รอดก็รอดไม่รอดก็ช่างนะคะ เดี๋ยวจะมีอีกตัวที่สามมาให้ดูนะคะ ตัวที่สามอยู่ในกระถางดำสี่นิ้ว เป็นวัสดุเพาะโดยใช้ทรายนะคะ เป็นหัวกวนอิมประมาณเจ็ด เจ็ดชิ้นนะคะ ผ่าเศษๆมันออกมา ก็คือเราใช้ต้น ต้นประมาณนี้ นะคะ ต้นประมาณนี้ นะคะ แต่เราผ่า คือเราเฉือนเอานิดเดียวนะคะ ไม่ไม่กล้าเฉือนเยอะ เฉือนแบบข้างๆ แบบนี้ที่มันมีเขี้ยวนะคะ เฉือนออกแล้วก็สับเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ก็เลยเป็นอันนี้เป็นชนิดที่สาม แต่เดี๋ยวจะมาเปิดทีละอย่างนะ ส่วนถาดที่สี่ ถาดที่สี่เห็นไหมคะ ถาดเพาะที่เป็นรูๆตัวนั้นนะ ที่เป็นช่องๆ ตัวนี้จะใช้ดินใบมะขามนะคะ แล้วก็ ใช้หัวของ มันจะมี นกกระทา แล้วก็กวักโพเงิน แล้วก็น่าจะเป็นลูกไม้ป่าก้านดำที่สั่งมานะคะ ลองผ่าชิ้นใหญ่ ชิ้นเบ้อเริ่มเลยค่ะผ่า แต่ว่าชิ้นที่ผ่านี้จะทาปูนขาวนะคะ ทาตรงแผลเขา นี่เริ่มขึ้นแล้ว หนึ่ง สอง ขึ้นแล้ว สามก็ แต่อันนี้ไม่ขึ้น สี่ แต่ที่เห็นเป็นยาวๆนะ เป็น นะ เอาใกล้ๆ ไม่รู้จะชัดไหม เป็นกวักโพทอง เอ้ย กวักโพเงินค่ะ กวักโพทองไม่ได้เพาะตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู เจ้ากรุงไกเซอร์ที่เพาะได้ยี่สิบห้าวันก่อนนะคะ ตอนนี้เคยทำคลิปแรกที่ที่ทำไว้ในช่องนะคะ โอ้ มีลาขึ้นด้วยหนึ่งอัน ใช้วัสดุเพาะเป็น ขุยมะพร้าว แช่น้ำ สามคืนแล้วก็ปั้นหมาดๆนะคะ เดี๋ยวนะ ลองนับก่อนนะ มันเหลือกี่ชิ้น ขึ้นอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นรากเขา คือมีทั้งหมดห้าชิ้น แต่เจ็ดวันแรกนะ มันมีอยู่สองชิ้นที่มันขึ้นรา ก็เลยเอาออกมาล้าง แล้วก็อีกชิ้นนึงมันฝ่อนะคะ ก็เลยเอาทิ้ง มันน่าจะเหลืออยู่ประมาณ สี่สิบ แปดชิ้นนะคะ ถ้า ถ้า นี่นี่นี่เอาเนี่ย เห็นไหมคะ ตัวนี้เขี้ยวขึ้น เอ้า ทำไมแห้งไปล่ะ เดี๋ยวลอง หมดเลย ตัวนี้จะ เป็นหัวเจ้ากรุงไกเซอร์ แล้วก็เพาะอยู่ในขุยมะพร้าวแช่น้ำนะคะ แล้วก็ปิด ใส่กล่องพลาสติก แล้วก็ปิดแบบนี้นะคะ มันก็ขึ้นอยู่ แต่ว่ามันไม่ขึ้น ยี่สิบห้าวัน มันน่าจะ ขึ้นทุก ทุกชิ้นนะคะ แต่ว่านี่มันเหมือนจะประมาณสิบกว่าชิ้นเอง ในขณะที่ตัวนี้ วันที่เจ็ดนะคะ ถัดจากกรุงไกเซอร์มาหนึ่งวัน เราผ่าแล้วก็ใช้วัสดุเพาะเป็นขุยมะพร้าว แต่ว่าไม่ได้ปิดนะคะ ไม่ได้ควบแน่น ก็คือเปิดกระถางไว้แบบนี้เลย ที่แรกปิดอยู่ วันสองวันแรกปิด แล้วมันเหมือนจะขึ้นรา ก็เลยเปิดนะคะ ปรากฏว่ามันขึ้นค่ะนี่ มีใบออกมาแล้ว ใบออกมาแล้ว ตัวนี้จะเป็นแดงวัว ตอนนี้เห็นอยู่หนึ่งสอง กล้องอาจจะไม่ชัดนะคะ แต่ว่ามองในเห็นอยู่ประมาณสี่ห้าชิ้นนะคะ ที่มีวี่แววเขี้ยวเล็กๆขึ้นมาแล้ว นะคะ แดงวัว แล้วเดี๋ยวจะเปิดตัวนี้ลองดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นกวนอิม กวนอิมนี่จำไม่ได้ว่าเพาะวันไหนนะคะ ไม่ได้เขียนใส่กระถางไว้ กวนอิมขึ้นมาหนึ่งหน่อนะคะ แต่ว่ากล้องน่าจะไม่เห็นนะคะ มันอยู่จิ้วมากจิ้วจิ้วจิ้ว นะคะหนึ่งหน่อ เป็นวัสดุเพาะโดยใช้ทรายนะคะ ลองลองแบบหลายๆวิธี มีขุยมะพร้าว แบบควบแน่น มีขุยมะพร้าวแบบเปิดกระถาง มีทรายแบบควบแน่น แล้วก็มีทรายแบบเปิด แล้วก็เพาะในดินนะคะ อย่างถาดนะที่เห็นเป็นร่องๆเป็นอยู่ในดินนะคะ เป็นดินใบมะขาม ก็เพาะรวมกันทั้งซักคูเลนต์ กุหลาบหิน แล้วก็พวกบอนสี แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้น่าจะเป็นมะขามที่มันเกิดขึ้นมา เอาดินใบมะขามนะคะ มันก็เลยติดเมล็ดมาด้วย เดี๋ยวจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ค่อนข้างรกค่ะ ก็จะวางหลายๆอย่างไว้รวมกันนะคะ จะพาเพื่อนๆมาดู ขุยมะพร้าวแบบที่เพาะแบบไม่ได้ปิดนะคะ ก็คือเปิดเลย ฝั่งนี้จะเป็นนกกระทา ฝั่งนี้เป็นเจ้ากรุงไกเซอร์เพิ่งเพิ่งเอาลงวันก่อนนะคะ ส่วนตัวนี้ เหมือนจะเป็นกวนอิมนะคะจำไม่ได้ก็คือ มันหลายหลายต้นมาก ลุ้นนะคะว่าสองตัวนี้จะเป็นกวนอิมเหมือนเหมือนจะเป็นกวนอิมอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นตรงกลางมันเป็นสีขาวนะคะ ขอบเขียวนะคะ น่าจะมีประมาณห้าหกชิ้นอยู่เรียงอยู่แถวนี้แถวเดียวนะคะ เป็นกวนอิม แต่ว่าขึ้นตอนนี้ขึ้นสองสองต้น ส่วนนกกระทา นกกระทาจิ้มไปประมาณสามต้นแล้วค่ะ อันนี้เป็นต้นที่สี่ยังไม่ได้จิ้ม มันหากระถางไม่ได้ ชิ้นที่ห้านะคะ นกกระทานี่ที่จะคือหัวเขาใหญ่มากก็เลยสับใหญ่นะคะ ประกันความเสี่ยงไว้ คือเพาะด้วยขุยมะพร้าว เพาะในขุยมะพร้าวโดยที่ไม่ได้ปิด ไม่ได้ปิด ไม่ได้คลุมนะคะ แต่มีการฉีดน้ำเป็นระยะระยะก็คือดูว่าถ้าวัสดุแห้ง ขุยมะพร้าวแห้งเราก็ เอาฟอกกี้นะคะ ฉีดน้ำใส่ให้มันชุ่มๆนะคะ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้เป็นดินนะคะ ดินใบมะขาม แล้วก็มีชิ้นบอนวางอยู่หนึ่งสองสาม สี่ มีหลายชิ้นนะคะ วางสลับสลับกัน บางอันก็ไม่มี เกิดแล้วอันนี้